เอาดูเมื่อกี้ ช่วงเดี๋ยวถ้าจะเปิดถอดฟิลเตอร์เองยังไงนะ แงะขึ้น
อ๋อ
ดึงขึ้นเลย
ดึงด้านข้าง
อ๋อ
ปึ๊บแล้วก็ ดัน
ถอดได้เลย
ใช่ แล้วก็นี่ reset ก่อนนะ คอยถ้าจะแนะนำให้ใช้ทองแดงซะมากกว่า ถ้าเป็นมีเนียมเนี่ยจะเสี่ยงต่อการรั่ว
แล้วตัวนี้เป็นมิเนียมหรือทองแดงพี่
อันนี้ทองแดงครับ
เขาดูตรงไหน
นี่ครับนี่
สวัสดีวันหยุดครับผมวันนี้ก็สบายๆนะครับไม่ได้มานำเสนออะไรมากมายนะครับวันนี้จะมารีวิว แอร์ TCL Inverter 11,000 BTU นะครับที่ผมได้ทำการติดเมื่อช่วงเมษาที่ผ่านมาเนาะ ไอตัวนี้ได้มาในราคา 7,200 บาทนะครับเฉพาะค่าแอร์แล้วก็มาเสียค่าติดตั้งให้ช่างติดตั้งให้อีก 2,000 เป็น 9,200 บาทเนาะ ก็ได้แอร์ตัวนี้มาวันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะทำการล้างนะครับ เพราะว่าด้านนอกมันสกปรกมากแล้วก็เลยถือโอกาสโทรไปหาช่างคนที่ทำการติดตั้งให้ผมนี่แหละมาล้างให้แล้วก็คุยกับเขาว่ามาแนะนำสมาชิกในช่องของเราด้วยนะครับว่าวิธีการดูแลรักษาด้วยตัวเองต้องทำอย่างไรบ้างวิธีการสังเกตแอร์สังเกตยังไงเดี๋ยวขอความรู้เขานะครับผมจะมานำเสนอ2อย่างก่อนระหว่างที่รอช่างนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยก็คือวิธีการปิดไฟก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นจะมา แนะนำวิธีการ fix บานสวิงให้มันร่วงลงมาตรงที่นอนเราโอเคไปดูกันครับ โอเคครับมาดูวิธีการปิดไฟที่หน้าจอตัวแอร์ก่อนนะครับ เป็นไฟตัวนี้ถ้าเรานอนมันก็จะสว่างหน่อยเนาะบางคนไม่ชอบวิธีการปิดยังไงโอเคมาดูรีโมทก่อนครับ ตอนนี้นะครับนี่รีโมทมันจะโชว์ว่า Display นะครับโชว์ขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสี่เหลี่ยมครอบอยู่ใช่ไหม วิธีการปิดนะครับให้ทุกคนมากดที่ Option นะครับ กึ้งอย่างนี้1ครั้ง แล้วให้มันกระพริบที่ตัว Display อย่างนี้นะครับกระพริบที่ตัวไหนหมายถึงเราจะสั่งคำสั่งนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กระพริบที่ Display ท่านผู้ชมก็กดเลื่อนนะครับนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้มันมาอยู่ตรง Display จากนั้นท่านผู้ชมก็กดตัว Option อีกครั้ง นี่พอไม่มีสัญลักษณ์อยู่หน้าจอรีโมทอย่างนี้ ตัวไฟที่หน้า เครื่องแอร์ของเราก็หายไปเหมือนกันนะครับนี่ก็หายแล้ว อ่ะต่อไปวิธี fix บานสวิงนะครับ บานสวิงตัวนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมี2โหมด2 option เนี่ยนะครับอันนี้คือสถานะที่เราสั่งให้มัน auto อยู่นะครับนี่ บานสวิงมันก็จะมีสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ตรงนี้ตรงหัวนิ้วโป้งผมเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสวิงซ้ายสวิงขวาเนาะ เราต้องมาคำสั่งตัวนี้นะครับอันนี้คือผมเปิด auto ไว้นะครับเพราะหน้าจอมันโชว์ไฟอยู่เห็นไหมด้านซ้ายเนี่ย ตรงนี้เราต้องกดให้ตัวนี้มันหาย คือระหว่างที่เรากดเราก็เล็งด้วยนะครับว่าบานสวิงมันอยู่ตรงไหนซึ่งนานๆมันจะลงมาด้านล่างนะครับนานๆมันจะลงมาตรงนี้ตรงที่นอนเรา เราต้องสังเกตดีๆนะครับนานๆปกติแล้วมันก็จะสวิงไปที่นู่นเลยครับตกที่จอคอมผมเลยผมต้องรอเวลา ถ้าเกิดมันลงมาตรงไหนท่านผู้ชมอยากให้มันหยุดตรงไหนท่านผู้ชมดูที่บานสวิงปุ๊บท่านผู้ชมก็กดตรงนี้เลย ปึ้งอย่างนี้พอกดตรงนี้ปุ๊บไฟหายแปลว่าเรา fix ไว้แล้วเนี่ย มันไม่สวิงแล้วแต่รอให้มันมาอยู่ด้านล่างก่อนนะ มันจะมาอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่นานๆมันมาครั้งหนึ่ง โอเคกด option นี่ตอนนี้ก็ fix แล้วนะครับบานสวิงขึ้นลงไม่ขึ้นลงแล้ว fix แล้ว นิ่งแล้ว โอเค ทีนี้ไปดูช่างครับ เอาละครับตอนนี้ช่างก็มาถึงบ้านเราแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะขอ สกปรกเยอะไหมช่าง
ครับ
สกปรกเยอะไหม
ไม่ค่อย
โอเคนะ
เออไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่แต่ว่าระบบท่อระบายน้ำเหมือนจะไหลช้าอยู่
อันนี้ประมาณกี่เดือน 4-5 เดือนนะประมาณนะ
ใช่
ประมาณ 4-5 เดือนหลังจากที่ติดตั้งครับ นี่ก็คือช่างชุดเดิมที่ติดตั้งให้ผมและก็เป็นคนที่ ผมเรียกมาล้างเองนะครับเขาก็เลยมีความคุ้นเคย เป็นอย่างดีเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ ว่าอุปกรณ์ภายในหลังจากเปิดฝาครอบมาแล้วเป็นอย่างไร ก็โอเคนะครับสำหรับ4 เดือนแรกยังไม่มีอาการรั่วเย็นปกติดี แต่ก็ล้างทิ้งไว้หน่อยนะครับให้มัน เย็นฉ่ำเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน นี่ก็ถอดอุปกรณ์มาล้าง นี่ อันนี้ที่ต้องล้างนะครับเพราะว่า ข้างนอกมันเปื้อนฝุ่นมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ฝุ่น เยอะมากเลย ข้างนอกเนี่ยฝุ่นเพียบเลยครับเนี่ย สาเหตุที่ต้องล้าง ปึ๊บ
โอ้ผมมันกรอบเต็มเลยล่ะพี่
ฮะ
ผมมันกรอบเต็มเลยล่ะ
ฝุ่นเกาะเต็มเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ฝุ่นเลย นี่นะครับดำๆนะ นี่แค่โอ้ดูเลย ดำปึ๊ดเลยครับ นี่ครับเสียงดังหน่อยนะครับเนี่ยปั๊มเหรอ ครับ เรียบร้อย
เป่าเสร็จใช่
เรียบร้อยแล้วครับ
เช็คอย่างนี้ใหม่
อันนี้ก็คืออะไรที่ไปล้างมา มีกรอง
ต้องแนะนำเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่น ตัวถาดน้ำทิ้งกับตัว ชุดแอร์เป็นชุดเดียวกันนะ มันไม่สามารถถอดถาดออกมาล้างได้ เพราะเดี๋ยวมันต้องมีคนคอมเมนต์บอกอยู่แล้วแหละว่า ทำไมไม่ถอดถาดน้ำทิ้งออกมาด้วย
ก็คือยังไงอ่ะมันข้อ
ถ้าอย่างพวกมิซูอ่ะมิซูมันจะ ตัวแผงหลังกับถาดน้ำทิ้งอ่ะมันจะเป็นคนละตัว
อืม อืม
แต่ถ้าเป็น อย่างรุ่นนี้ TCL เนี้ยตัวถาดน้ำทิ้งเขาเรียกถาดตัว C
อืม
ถาดตัว C ก็คือตัวชุดแผงหลังกับถาดน้ำทิ้งอ่ะจะเป็นชุดเดียวกัน ถ้าจะถอดล้างก็คือต้องยกออกมาถอดล้าง ทั้งเซตเลย
อ๋อแต่ก็คือล้างได้แค่นี้ใช่ไหมอันเนี้ย
คือตอนนี้เราก็ตอนล้างก็จะใช้การยกฟอยล์ล้างเอาอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะให้ถาดล้างถาดได้
มันติดกันอยู่
ใช่ เนี่ยจะเป็นชุดเดียวกันชุดเนี้ย
อืม
ถ้าอย่างเป็นของมิซูมันจะสามารถถอด ยกตัวอย่างนะหลายยี่ห้อก็ถอดได้
อืม
แต่รุ่นนี้จะเป็นถาดตัว C
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมพี่
ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดสมมติเรารู้วิธีการล้าง ถ้าอย่างบางคนถ้าเขาไม่ได้แบบยกถาดขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาล้างใช่ไหม
อืม
ชุดนี้มันก็จะมีพวกคราบค้างอยู่ไง เพราะว่าตัวน้ำมันล้างไม่ถึง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตอนล้างก็ต้องยก แต่ยกสูงมากไม่ได้ ยกสูงมากก็เดี๋ยวท่อน้ำยาก็ มีปัญหาอีก
อืม
ต้องรู้เทคนิค
เฮ้ย ต้องรู้เทคนิค นี่นะครับเดี๋ยวรอ step ต่อไปช่างก็จะประกอบเข้านะครับฝั่งด้านในส่วนด้านนอกก็ล้างอยู่เมื่อกี้ดำปึ๊ดเลยพี่ ฝุ่นเยอะมาก4 เดือนเองนะเนี่ย4 เดือน5 เดือนเองนะเนี่ย มัน ดูดฝุ่นเยอะเนาะมันอยู่ที่เรา บริเวณที่เราอยู่ด้วยเนาะ
ใช่
ฝุ่นเยอะไม่เยอะด้านนอกอ่ะ
คือ ถึงห้องเรามันจะเป็นห้องปิดตลอดใช่ไหม
อืม
แต่เขาเรียกว่า ไอห้องแอร์พวกห้องเย็นอ่ะ
อืม
อุณหภูมิมันหดตัวไงไอพวกอากาศมันก็หดตัว งงไหม
ไม่งงหรอก ไม่เข้าใจเลย
ก็คือถ้าห้องมันเย็นอ่ะ อากาศที่เคย100%อ่ะมันจะหดตัวลง
<laughs> อืม
เวลาเราเปิดประตูห้องหรืออะไรเงี้ยมันจะดูดอากาศข้างนอกเข้ามา
อ๋อมันก็
ฝุ่นมันก็จะเข้ามาตามนั่นแหละ
ข้างหมายถึงข้างในนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยพวกเนี้ยที่ตามพวกฝ้าเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆไง
อ๋อ
เวลาอากาศในห้องมันหดตัวมันก็จะดูดอากาศข้างนอกเข้ามา ฝุ่นมันก็จะมาตามพวกนี้แหละ
ตามซอกเล็กซอกน้อยเนี่ยนะ
ใช่
หมายถึงข้างในเนาะแล้วแต่ข้างนอกเนี่ยเจอฝุ่นโดยตรงเลยข้างนอกนะ
ใช่
<laughs> ข้างนอกเนี่ยดำปึ๊ดเลยนะเมื่อกี้ไอตัวคอยร้อนอะ
ใช่
แต่คอยเย็นอย่างที่ว่าครับบนฝ้าเนี่ยก็มีแต่ฝุ่นเลยนะครับเพราะว่า10 ปีแล้วเนาะ10 ปีอะพี่ผมวันนั้นผมขึ้นไปเปลี่ยนไฟนะมีแต่ฝุ่นเลย
แต่ไม่มี <laughs> สิ่งมีชีวิตอื่นใช่ไหม มี
มีวิ่งด้วยมีแมว
เออ
มีหนู
ต้องมี
โอ้โห
ถ้าช่างยำกินเข้าวินก็เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ
<laughs> นี่แก้วนะครับรามเย็นเจี๊ยบครับ ปรึกษาได้นะครับปรึกษาอีกแล้ว
โทรได้ครับโทรได้
<laughs> พอได้นะอันไหนที่ช่างรู้ช่างจะบอกไม่กักเลยครับช่างคนนี้
ครับ
ช่างค่าล้างแอร์ปกติแล้วถ้าเป็นแอร์รุ่นนี้ประมาณกี่บาทช่าง
ขนาดไม่เกิน12,000ตัวละ400ครับ
ขนาดไม่เกิน 12,000 BTU อยู่ที่ 400 อันนี้คือบริการล้างคอยร้อนคอยเย็นเนาะ
ใช่
แล้วก็มีเช็คน้ำยาให้ไหมช่าง
เช็คให้ครับตอนจบงาน
ตอนจบงานก็มีเช็คน้ำยาให้ด้วยถ้าเกิดขาดเดี๋ยวก็คุยกันเอาว่าจะให้ช่างเติมไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก่อนที่ช่างจะเติม
ถ้าเกิดน้ำยาไม่น้ำยามันขาดแสดงว่ามันอาจจะมีจุดรั่ว แล้วก็ค่อยคุยถึง
อ๋อ
step ต่อไป
อ๋อแต่ก็มีเช็คให้ก่อนระหว่างล้าง
แต่แอร์โดยปกติอยู่แล้วน้ำยามันจะไม่ขาดอยู่แล้วครับ
อืม
ใช้ครบ10 ปีน้ำยาก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะ
ถ้าระบบปกติ
ใช่ถ้าไม่มีการรั่ว ถ้ามาเติมน้ำยาทุกครั้งเลยนี่แสดงว่าไม่ใช่แล้ว
โดนฟันแล้ว
ใช่โดนเหงือกเลย
<laughs> โดนฟันหัวแบะแล้ว ก็อยู่ที่ 400 นะครับไม่เกิน 12,000 BTU อันนี้คือราคาของช่างแอร์ รามเย็นเจี๊ยบนะครับสมุทรสาครส่วนที่อื่นอันนี้ก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่เขาตั้งขึ้นมาเองค่าใช้จ่ายค่าเดินทางของเขา
ครับ ที่อื่น อย่างโซนกรุงเทพก็จะประมาณ500
มันอยู่ที่ที่เลยเนาะบางทีเขาเดินทางลำบากอะไรแล้ว
ใช่ใช่ กรุงเทพนี่แค่วนหาที่จอดรถก็ น้ำมันหมดไป200แล้ว
ใกล้ๆเนี่ยช่างประกอบเข้าไปแล้วอันนี้คือกรองอากาศใช่ไหมพี่
ใช่ครับแผ่นฟิลเตอร์ คนถ้าลูกค้า สามารถถอดล้างเองได้ควรถอดล้างทุกๆ2 เดือนนะครับแล้วแต่สภาพแวดล้อมด้วยครับ ถ้าบ้านเราฝุ่นเยอะก็ทุกเดือนก็ได้
ไอ้แผ่นตัวนี้นะ2 ชิ้นนะ
ใช่ครับใช่นี่แหละแผ่นฟิลเตอร์ใช่
ถอดเองได้เลยเหรอ
ถอดเองนี่ครับวิธีการถอด แล้วก็มันจะมี เป็น มีฝุ่นเกาะอยู่บริเวณนี้ ตอนเราถอดมาล้างเราก็พลิกกลับด้านหลัง แล้วก็ฉีดน้ำย้อนฝุ่นออกไป ใช่
ถ้าไปฉีดดันเข้ามาก็เหมือนบังคับมัน
มันก็เหมือนทำให้ฝุ่นติดแน่นขึ้น ครับหลักการ
โอ้ แต่เราจะมองไม่เห็นเพราะมันถูกปิดด้วยตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง
นี่ ใช่
เราก็ต้อง
ช่างยินดีบอกครับเพราะว่าถ้าลูกค้าล้างเองตอนช่างมาล้างก็ไม่ได้เหนื่อยมาก
มันถูกปิดด้วยตัวฝาครอบอีกครั้งหนึ่งถ้าเราจะเปิดล้างเองเราก็ต้อง เปิดบานนี้ขึ้น ดูเมื่อกี้ ช่วงเดี๋ยวถ้าจะเปิดถอดฟิลเตอร์เองยังไงนะ แงะขึ้น
อ๋อ
ดึงขึ้นเลย
ก็ดึงในด้านข้าง
อ๋อ
เนี่ยปึ๊บแล้วก็ ดัน
ถอดได้เลย
ใช่ออกมาเฉพาะรุ่น TCL นะ อย่างเงี้ยปึ๊บ
เอาไป
แล้วก็ล้างจากข้างหลัง
ล้างย้อนมา
ใช่ล้างย้อนเสร็จปุ๊บก็ล้างข้างหน้าต่อ ถอดตัวนี้ออกด้วยก็ได้นี่ อันนี้จะเป็นแผ่นกรอง ถอดเอามาล้างเหมือนกัน เราก็เป่าให้แห้งเสร็จแล้วก็ใส่ ปึ๊บมันจะมีล็อกของมันอยู่ ง่ายมาก นะครับ ปิดจบแล้วก็ ใส่ เขาก็จะมีรางเป็นร่องเขาเลยปึ๊บ
ปิดได้เลยไหม ใส่ไปแล้ว
ใช่
นี่แค่นี้ก็เหมือนเดิมแล้ว นี่
เปิดเลย
เสร็จแล้วใช่ไหมช่างด้านใน
เสร็จแล้วครับผม
โอ้อุณหภูมิสุดยอด ช่ำ
เดี๋ยวเราไป
ทำไมมันมีกลิ่นแบบหอมๆกว่าเดิมอะพี่
อ๋อผมใช้น้ำยาฆ่าเชื้อในการล้างแอร์ด้วยครับ ก็เลยทำให้หอมและสดชื่น
จริงปะเนี่ย
จริง ก็น้ำยาที่ให้น้องเขาผสมฉีดง่าย
อ๋อไอที่ฉีดก่อนที่จะล้างเหรอ
ใช่
เออกลิ่นมันเลยแบบดู
สดชื่น
ไอ้หม่ำ
สดชื่นกว่าเดิมอะ
ไอ้น้ำมันหัก
นี่ไปแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วข้างใน
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน
เดี๋ยวช่างขอนอนก่อนได้ไหมที่นอนนุ่มแล้วเกิน
นุ่มนุ่มถนอนท็อปเปอร์บ้านมิลินด้วยเนี่ย ด้านนอกด้านนอกก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่ล้างแล้ว ด้านนอกจะเป็นอย่างไรนี่นะครับล้างแล้ว ขึ้นเป็นสีคล้ายๆสีทองแดงเลยนะสีทองเลย เมื่อกี้มีแต่ฝุ่นนะ เอ้ยมัน เนี่ยแหละครับที่ว่าต้องล้างบ่อยๆ เสียเงิน300-400ก็ไม่เป็นไร แต่ให้มันใช้งานได้นานกว่าเดิมหน่อยนี่นะครับ นี่สะอาด เฮ้ยพี่ ข้างในอ่ะ เมื่อกี้ก่อนล้างเนี่ยโอ้โหสกปรกมาก
ตอนนี้
ตัวนี้มันสะอาด นี่แหละที่อยากล้างนี่นะครับล้างเสร็จช่างก็จะมา ทำอะไรเช็คน้ำยาให้เรา
ทำ ใช่เช็คระดับน้ำยาให้
ถอดอะไร
ใช่ถอดออกเลย
ถ้ามันหายก็แสดงว่าไม่ปกติแล้ว ตามที่ช่างบอกตอนแรกว่าน้ำยาไม่มีสิทธิ์หายถ้าระบบปกติ ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ เพราะว่าน้ำยาแอร์เป็นระบบปิด ถ้าไม่มีการรั่ว ก็จะอยู่ได้ตลอดจนอายุการใช้งาน ถ้าช่างมาเติมน้ำยาให้ทุกครั้งก็ น่าจะโดนเหงือกแล้วครับ
<laughs> โดนฟัน ไม่บางทีมันอาจจะรั่วจริงๆก็ได้แต่มันรั่วแบบตามดก็เป็นได้นะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าตอนล้างเสร็จเย็นมากเลยใช้ไปใช้มาเริ่ม ไม่เย็นแล้วก็อาจจะรั่วจริงๆก็ได้
เพราะอย่างสมุทรสาครมันเป็นพื้นที่น้ำเค็ม
อืม
มันก็มีโอกาสการผุกร่อน ได้อยู่แล้ว
อืม
ขนาดรถยังต้องพ่นกันสนิมเลยเนาะ
อืม
จังหวัดนี้
อยู่ที่สถานที่ตั้งเลยเนาะ
ครับ ที่นี่จะอยู่ใกล้ทะเลน้ำเค็ม
นี่นะครับ
จริงๆคอยก็จะแนะนำให้ใช้ทองแดงซะมากกว่า ถ้าเป็นมีเนียมก็จะเสี่ยงต่อการรั่ว
แล้วตัวนี้เป็นมิเนียมหรือทองแดงพี่
อันนี้ทองแดงครับรุ่นนี้
เขาดูตรงไหน
เนี่ยครับดูด้านในจะเห็นเป็น
ไอ้เส้นลวดนี่เหรอ
ใช่ใช่เป็นท่อๆถ้าเป็นมีเนียมจะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับจะมีครับลูกขึ้นด้านล่างเลยครับ
อืม <laughs> ลำบากคนตัดเด้หรือพี่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร
คอยทองแดงกับคอยมีเนียมจะมีสองอย่าง
อ๋อคอยทองแดงกับคอยมิเนียมอันนี้คือคอยทองแดง
ใช่
มันจะดีกว่ามิเนียมหน่อย
มันจะมีข้อดีข้อเสีย กันคนละอย่าง
อืมเอา
ถ้าคอยทองแดงก็จะมีความหนาแต่จะทำความเย็นได้ช้ากว่าและกินไฟมากกว่าของมีเนียม
อืมอืม
แต่มีเนียมเขาจะบางบางกว่าแต่ข้อดีก็คือทำความเย็นได้ดีแล้วก็ทำให้ประหยัดไฟมากกว่า
อืมมันก็
ก็คือถ้าอย่างอยู่เชียงใหม่หรืออยู่ภาคเหนือไกลๆน้ำทะเลอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถใช้ได้
สำหรับ
พวกมีเนียม
มิเนียม แต่สมุทรสาครอย่างเราอยู่ใกล้ทะเลก็ทองแดงก็ดีแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อเพิ่งรู้นะความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย มีปัญหาติดต่อสอบถามได้ไหมช่าง มี
มีปัญหาได้ครับนี่ครับเบอร์ขึ้นด้านล่างนี่เลยครับ
ติดต่อล้างแอร์ถ้าอยู่แถวนี้
สมุทรสาครหรือใกล้ๆต้องเปิด
หรือถ้าอยู่ที่อื่นแต่อยากสอบถามปัญหาเกี่ยวกับแอร์ สามารถโทรมาถามได้ไหมช่าง
ได้ครับได้สามารถโทรมาได้เลย
โอเค น้ำยาปกติไหมครับ
รอเขาฟีด รอแป๊บนึง รอเขาฟีดน้ำยาไปอยู่ ปึ๊บ เดี๋ยวรอวนก่อนต้องวัดก่อน
ช่างมีคนถามเข้ามาเยอะเรื่องแผ่นยางรอง ที่ช่างใส่เข้าไปวันนั้น
อืม
คือตัวนี้เนาะ
ใช่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้มันถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวนี้อะช่าง
ถ้าไม่มีตัวนี้
ก็คือเหล็ก
ใช่มันจะเป็นเหล็กกระทบกันถ้าระยะยาวก็จะมีการสั่น
มันก็ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่าทำไมติดแล้วมีเสียงดัง
อืม
ซึ่งจริงๆตัวนี้มันเงียบมากเท่าที่ผมเคยติดแอร์มานะ เนาะ
ลองฟีดน้ำยาขึ้น
ก็คือ ผมว่ายางตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะ
ช่วยเยอะ มันให้ตัว
แต่มันไม่มีแถมมาใน ที่เราสั่งซื้อใช่ไหมตาม Shopee เพราะว่าตอนผมแกะผมก็ไม่เห็นยางตัวเนี้ย
อืม
เราซื้อมาใส่เองได้เนาะถ้าเกิดกรณีติดเองแต่ถ้ากรณีช่างติดให้ก็บอกเขาหน่อยว่า
ใช่
<laughs> ให้ใส่เขาเรียกว่า
ใส่ ยางรอง
ยางรองคอยร้อน
ใช่ ยางรอง
จริงๆมันก็ไม่น่าจะแพงมากเนาะ
โอเค ตกมาอยู่ที่130
สี่อันนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ อันนี้ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงคุยกับช่างได้ให้ช่างช่วยติดให้
เออ อืม
กำลังเราวัดระดับน้ำยาอยู่
อ๋อน้ำยา130นึกว่า130
มันจะเป็นจังหวะช่วงน้ำยามันฉีดแต่เราต้องเช็คดูก่อน
อืม มันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ช่าง
ถ้า32ประมาณ150ถึงร้อยถึง180
ตอนนี้มันยังไม่วนใช่ไหมมันอยู่ที่ร้อย
ใช่
เท่าไหร่เนี่ย140
ประมาณ140
ตอนนี้น้ำยามันยังไม่เต็มระบบ เดี๋ยวรอดู
จริงๆเขาจะมีการวัดกระแสโดยใช้คลิปแอมด้วย
ไม่ต้องล็อกเอาแค่น้ำยาก็พอละ
งั้น โอเคครับ
เอา
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน
คร่าวๆ โอเคเรียบร้อยเก็บงาน400 บาทเดี๋ยวผมโอนเข้าบัญชีนะ
ครับ
จบคลิปแล้วครับติดต่อสอบถามช่างได้นะครับปัญหาเกี่ยวกับแอร์หรือถ้าอยู่ใกล้สมุทรสาครอยากล้างก็ติดต่อมาเลยไม่เกิน 12,000 BTU ราคา 400 บาท
400 บาท
อันนี้สำหรับราคาร้านรามเย็นเจี๊ยบ
ใช่
โอเคไปแล้วครับช่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ